ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันทางตอนใต้ของเกาะสมุยกันค่ะ ซึ่งเป็นอีก2เกาะที่น่าสนใจมากๆ นอกจากการไปนั่งชิลนอนชิลที่เกาะสมุยแล้ว 2เกาะนี้ก็ยังมีกิจกรรมมากมายที่น่าสนใจนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนอกจากเกาะแตนกับเกาะมัดสุมค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าสวยแค่ไหนน่าไปไหมงั้นก็ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังนั่งรถไปกันที่ท่าเรือเพื่อไปเที่ยวกันที่เกาะแตนกับเกาะมัดสุมนะ ซึ่งรถเนี้ยเขามารับเราตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เพราะว่าทัวร์ที่เราไปก็คือเป็นทัวร์ช่วงบ่ายนะ ไม่ได้เป็นทัวร์ช่วงเช้า เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบไม่ได้ทั้งวันนะคะ เป็นครึ่งวันสั้นๆแค่นั้นเอง ซึ่งจากโรงแรมเราไปถึงท่าเรือก็ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะคะ แล้วเราก็มาถึงท่าเรือตรงนี้เลย ซึ่งเป็นท่าเรือที่แบบใกล้เกาะแตนกับเกาะมัดสุมเนาะ
ก็คือว่าวันนี้นะคะเราจะไปล่องเรือไปเที่ยวเกาะสองเกาะกันก็คือเกาะมัดสุมกับเกาะแตนนะ ตอนนี้เขาเลยพาเรามาแวะกันที่จุดที่แบบรอขึ้นเรือนะคะ ซึ่ง เขาไปรับเราที่โรงแรมประมาณ บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็มาถึงนี่ประมาณแบบ บ่ายสองสิบนาทีอย่างเงี้ยแล้วก็รอขึ้นเรือประมาณ บ่ายสองสี่สิบ นะเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นร้านอาหารเขาเรียกว่าอะไรขายน้ำแล้วก็มีห้องน้ำไม่เข้า ใช่ก็ตอนนี้ระหว่างนี้ก็กำลังรอเรืออยู่ ด้านหลัง
จุดที่เรามารอขึ้นเรือกันจะเรียกว่าอ่าวบางเก่านะ แล้วก็ร้านที่เรามาอยู่ก็จะเรียกว่าบางเก่าซีกริลซึ่งเป็นร้านอาหารบาร์แหละ ก็จะเขียนว่าบางเก่าเรเก้บีชเนาะ เราก็เลยมานั่งรอขึ้นเรือตรงนี้ ซึ่งรอขึ้นเรือประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นเรือกัน บ่ายสองสี่สิบ เนาะ ตอนนี้ก็ไปเข้าห้องน้ำซื้อของได้
ทำไมยุงกัดน่ากลัวจังอะเพิ่งเห็นอะ
ใช่ค่ะ ไปโดนยุงที่โรงแรมกัดมานะ ต้องบอกว่าโอ๊ยแพ้อะไรขนาดนี้ กัดแบบโอ้โหแดงสุด และตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาขึ้นเรือกันแล้วนะ ซึ่งเรือของเราก็จะเป็นลำนี้เลยค่ะ เป็น3เครื่องยนต์เนาะ ต้องบอกเลยว่าทริปนี้ชาวต่างชาติล้วนเลยนะคะ ไม่มีคนไทยเลยนอกจากครอบครัวเรา <laughs> คือนี่ขนาดช่วงบ่ายนะ ทัวร์ยังเต็มลำเลย ก็ถือว่าน่าจะเป็นเกาะที่ฮอตฮิตจริงๆ ก็เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ซึ่งการเดินทางก็นั่งไปประมาณ 15-25 นาทีเท่านั้นเอง ไม่ไกลกัน เกาะแตนกับเกาะมัดสุมก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะ ซึ่ง2เกาะนี้จะตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะสมุยค่ะ
แล้วก็มาอยู่กันที่เกาะแตนนะคะ ซึ่งเป็นจุดดำน้ำคือตอนนี้ใครอยากจะลงก็คือลงได้เลย แต่สำหรับเราก็คือไม่ได้ลงเนาะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปกันที่ เกาะหมูหรือเกาะมัดสุมนั่นเองเดี๋ยวไปดูน้องหมูกันที่นู่น
ก็เกาะแตนแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การมาดำน้ำดูปะการังดูปลาได้แบบชิลๆอย่างนี้เลยค่ะ ซึ่งบนเกาะแตนเนี่ยจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะแบบมีร้านอาหารนิดหน่อย แล้วก็ที่พักนิดหน่อยไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ ก็จะเป็นจุดดำน้ำกลับมาสามารถพักผ่อนบนเกาะได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทั้งเกาะก็จะอย่างที่เห็นเลยค่ะตาม Google Map เนาะซึ่งเกาะข้างๆก็จะเป็นเกาะมัดสุมค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปกันนะคะ เห็นไหมว่ามันใกล้กันมากๆเลย และนี่ก็จะเป็นภาพจริงเลยค่ะ ที่เกาะแตนกับเกาะมัดสุมมันอยู่ใกล้กันเนาะ ดูจากชาวต่างชาติก็ enjoy มาก ๆ เลยนะสำหรับการลงไปดำน้ำดูปลาดูปะการังแบบเนี้ย ถ้าเกิดเรามองจากด้านบนเราก็จะเห็นเลยว่ามันเห็นปลาจริง ๆ เพราะน้ำมันค่อนข้างที่จะใสเลยนะคะ ก็ชิลดีอ่ะเป็นจุดดำน้ำที่ดำได้แบบชิลจริง ๆ ก็เดี๋ยวเราจะได้อยู่ตรงนี้ประมาณ 45 นาทีเสร็จปุ๊บเราก็จะไปกันที่เกาะมัดสุมกัน ซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงกันที่เกาะมัดสุมกันแล้ว จะเห็นได้ว่าโอ้โหชายหาดสีขาวสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปขึ้นเกาะกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นภาพมุมสูงจากเกาะมัดสุมกันค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้เรามาถึงเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่าตัวเกาะจริง ๆ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ สามารถเดินได้จากฝั่งหนึ่งไปถึงฝั่งหนึ่งได้ด้วยทางเท้านะ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวเกาะเนี่ยธรรมชาติจริง ๆ เลย จะเห็นว่าส่วนใหญ่เต็มไปด้วยป่าต้นไม้นะคะ ก็ธรรมชาติอ่ะ เออ แล้วก็น้ำก็ใสมากๆเลยนะ ซึ่งเกาะเนี้ยกับเกาะแตนอ่ะ สามารถมาเที่ยวแบบ one day trip ได้เลย ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะจัดแบบว่าเป็นเกาะแตนแล้วก็เกาะมัดสุมมาด้วยกันทีเดียว เพราะมันใกล้กันมากเลยนะคะ ซึ่งใกล้กันแค่ไหนเนี่ยมาดูกัน จะเห็นได้เลยว่า 3 เกาะอยู่ไม่ไกลกันจริงๆนะ นั่งเรือมาแป๊บเดียวก็ถึง ก็เลยอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวกัน ซึ่งค่าเข้าใช้สถานที่ของเกาะมัดสุมจะมีอยู่ที่ 50 บาทต่อคนนะคะ ก็จะต้องเตรียมตังค์ไปด้วยเนาะ จะเห็นว่าชายหาดก็คือเคลียร์ๆใสๆทรายสีขาวมากๆเลยค่ะ ซึ่งจุดที่เราเห็นด้านบนตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนกัน ก็จะมีโต๊ะทานข้าว เตียงนอนอาบแดด ชิงช้า แล้วก็เรือคายักให้สามารถพายได้เลยนะคะ โดยที่ไม่เก็บตังค์เพิ่มเลย อย่างของเราเรามาที่นี่แบบจอยสปีดโบ๊ทนะ เพราะฉะนั้นเราเสียไปทั้งหมด 1,400 บาทต่อคน ซึ่งราคาเนี้ยก็จะรวมแบบรถรับส่งจากโรงแรมอาหารเที่ยงแบบเป็นบุฟเฟ่ต์โดยทัวร์เนี้ยเขาจัดอยู่ 2 ช่วงเวลาค่ะ ก็จะเป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่าย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสะดวกเวลาไหนก็แล้วแต่เลย เพียงแต่ความรู้สึกเรารู้สึกว่าช่วงเช้าอ่ะจะได้อยู่เกาะนานกว่า มันก็อาจจะคุ้มสำหรับคนที่อยากอยู่เกาะนานๆนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้บรรยากาศดีๆ ท้องฟ้าสวยๆ feel พระอาทิตย์ตกแล้วแบบไม่ร้อนมากแล้วว่าตอนเย็นก็โอเค เพียงแต่ว่าจะได้อยู่น้อยกว่านะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เลือกเลยว่าใครอยากเจอบรรยากาศแบบไหน แต่สำหรับเราไปตอนบ่ายก็คือโอเคอ่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์ตกสวยมากๆ ซึ่งจะสวยแค่ไหนอยากให้รอดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่อันนี้แล้วก็บินโดรนขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูกัน ซึ่งเกาะข้างหน้าที่เห็นรู้สึกจะเป็นเกาะสมุยเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าใหญ่มากๆเลยนะ แล้วเป็นฝั่งซ้ายก็จะเป็นเกาะแตนนั่นเองค่ะ เหมือนที่ให้ดู Google Map ไปตั้งแต่แรกเนาะว่าเออมัดสุมอยู่นี่แตนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เกาะสมุยอยู่ข้างหน้าอะไรแบบเนี้ย และข้างๆเกาะแตนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นั้นก็คือเกาะมัดสุมนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราก็ลงเรือมาแล้วจะเห็นว่ามีเรือหางยาวจอดด้วยนะ ซึ่งเรือหางยาวส่วนใหญ่เขาก็จะเหมากันมาแหละ ก็สามารถมาเรือหางยาวได้ หรือถ้าเกิดจะจอยสปีดโบ๊ทหรือเหมาสปีดโบ๊ทอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ลงมาก็จะเห็นว่าชาวต่างชาติเยอะมากเหมือนที่เรานั่งเรือมาเลย แบบมีชาวต่างชาติล้วนอ่ะ แล้วก็จะเห็นน้องหมูแบบเขี่ยๆหาของกินตรงทรายเนาะตัวใหญ่มากแบบอ้วนตุ๊บเลยอ่ะชาวต่างชาติก็คือรุมสุดเลยนะ เพราะว่าเป็นไฮไลท์ของเกาะนี้แหละเนาะ
หนูวิ่งไปไหน หนูวิ่งไปไหน ไอ้อ้วน หนูร้อนเหรอหนูมาหาน้ำกินเหรอ ใช่เหรอ ผมมันมาฉี่ปะ ทำไมรู้จักฉี่เป็นทางเป็นที่เป็นทางด้วยเหรอ อู้ฉี่เป็นที่เป็นทางด้วยเหรอหมู ก็จับได้ไหม
เขาจะปล่อยเราอยู่ที่นี่ประมาณ2 ชั่วโมงแหละ ก็ตอนนี้ประมาณบ่าย4 โมงก็4 โมงแล้วก็กลับไปที่เรือ6:20รอบเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยน้ำทะเลก็สามารถมาดำน้ำได้แล้วถ้าเกิดใครไม่อยากดำน้ำก็สามารถนั่งชิลตรงนี้ได้ก็จะมีพวกปลาต่างๆนานาแล้วก็น้ำใสมากแล้วก็ เนี่ยน้องหมูก็คือวิ่งเล่นกันเต็มเลย นักท่องเที่ยวก็คือไล่ตาม เพราะมันก็วิ่งหนีเนาะ ใช่ก็บรรยากาศดีเดี๋ยว ไปเดินเที่ยวต่อ
ดีกว่า
ตรงนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งพักผ่อนแล้วก็ทานข้าวกันนะ ซึ่งเราว่าจุดเนี้ยมันเหมาะสำหรับนั่งทานข้าว แต่ถ้าเกิดอยากนอนชิลๆอาบแดดก็ต้องไปตรงเตียงตรงนั้นเลยเนาะมันจะแบบนอนได้ดีกว่า ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ไม่ได้กว้างอะไรมาก กิจกรรมก็มีพอประมาณนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ไปเดินเล่นในตัวเกาะกันดีกว่าค่ะ เนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมทุกคนตัวมันใหญ่มากอ้วนตุ๊บแบบหนาจริง ซึ่งรู้สึกว่าพี่ที่บนเกาะเขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะ แล้วก็ดันดุที่สุดด้วยไอเราก็ไม่รู้เข้าไปถ่ายใกล้ๆคือแบบโอ้ดีนะไม่โดนมันกัด แล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตาเมนูอาหารของที่นี่นะคะเขาก็จะมีขายอาหารมีน้ำดื่มต่างๆนานาซึ่งราคาก็จะเป็นราคาเกาะเนาะขายนักท่องเที่ยวแหละ ก็ถือว่ามีหลากหลายอย่างหลากหลายเมนูเหมือนกันนะ นอกเหนือจากนั้นเขาก็ยังมีนี่นะคะ ขนมให้ขบเคี้ยวด้วย แล้วก็อาหารหมูค่ะถุงละ50 บาทก็จะเป็นถุงประมาณนี้ แล้วก็ต้องใส่จานด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหายเข้ากับทรายเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอาหารของเรานะ เป็นบุฟเฟ่นั่นเอง ซึ่งตักเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าเกิดมันไม่หมดเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งหลังจากทานข้าวเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ถึงเวลามาถ่ายรูปกับน้องหมูค่ะ ก็เลือกจุดนี้เลย ดูจะเป็นจุดไฮไลท์ที่ มีป้ายแบบนี้ แล้วน้องหมูก็คือเหมือนรู้งานมาหนึ่งตัวได้น่ารักแบบน่ารักจริงๆเนาะ ก็เลยทำการถ่ายรูปไปเลยจ้ะรัวๆ น่ารักมาก และใช่ค่ะ ไหนๆเราก็จะมีรูปสวยๆแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดเบื้องหลังให้ดูกันนะว่ากว่าจะได้เนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ไปดูกัน
อย่ากัดน้องกัดน้อง
ก็นั่นแหละค่ะ มีตกใจกันไป อยู่ๆกัดกันเฉย สงสารในตัวเล็กอะมันก็อยู่ของมันเฉยๆตัวใหญ่ดันกัดเฉย ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะใกล้ตกจะเห็นเลยว่าแสงสีส้มเริ่มสาดส่องเข้ามาแล้วนะ แล้วก็เลยเก็บบรรยากาศรอบๆ ก็จะมีน้องไก่พวกนี้แล้วก็นี่เลยค่ะ น้องหมูยืนฉี่แบบโอ้โห ตลกมาก ใครไม่เคยเห็นหมูฉี่มาดูที่นี่ เห็นไหม มันก็ยืนฉี่โชว์เลย ก็ตัวใหญ่เหมือนเดิม อ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บ
โอ้เยอะเลย
โอ้ยสวย
ใจเย็นๆ
หนึ่งสองสาม มันไม่กัดนะลูกมันไม่กัด
มันเอาจมูกมาชน
ไม่มันทำไอ้นั่นเฉยๆ นี่วิดีโอนะลูก สวยค่ะ อุ้ยสวยมากป้าวิดีโอเอาแนวนอนไม่เอาแนวตั้ง
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ฮะ
ถ่ายรูป
ได้ค่ะลูก ได้ค่ะลูกสวยมากไหม
ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเวลานี้เป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยที่สุดแล้วนะ เพราะบรรยากาศแสงพระอาทิตย์เอยที่กำลังจะตกดิน แล้วมันแปลกมากตรงที่พอเนี่ย พระอาทิตย์จะตกดินใช่ปะน้องหมูจะมารวมกันตรงหน้าชายหาด เหมือนเขาจะมา ส่งแบบนักท่องเที่ยวให้กลับขึ้นเรือยังไงก็ไม่รู้อ่ะจริงๆนะอยู่ๆเขาก็มารวมตัวกันตรงนี้กันหมดเลยอ่ะ ซึ่งแบบแปลกมากแล้วก็เลยต้องรีบทำการถ่ายรูปกับน้องหมูนะจ๊ะต้องบอกเลยว่าน่ารักมากจริงๆเพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะเห็นแล้วเนาะว่าทำไมเราคิดว่าช่วงบ่ายก็เหมาะดีเหมือนกันในการมาเที่ยวเพราะบรรยากาศทุกอย่างมันลงตัวมากถึงแม้ว่าจะได้อยู่สั้นกว่าช่วงเช้าก็ตามแต่นะคะสวยจริงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูไปอีกเพลินๆเลยเนาะก่อนที่เราจะกลับขึ้นเรือเพื่อที่จะกลับขึ้นฝั่งกันค่ะ และก่อนที่จะกลับกันเราเลยมาถ่ายที่ป้ายแล้วอยู่ๆน้องหมูก็เดินมาอยู่ตรงกลาง center พอดีว่าเหมือนว่าฉันเป็นไฮไลท์ของเกาะนี้นะต้องถ่ายฉันไปด้วยคือแบบน่ารักมาก และในที่สุดตอนนี้นะคะแล้วก็ได้นั่งเรือออกกันจากที่เกาะมัดสุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งเราออกจากตรงนี้ประมาณ 6:30 นนะพระอาทิตย์ก็ตกพอดีเลยเดี๋ยวเราก็จะกลับไปกันที่ฝั่งที่เรานั่งมานะคะท่าเรือแรกตรงบางเก่าเนาะใช้เวลาจากนี่นั่งไปก็ประมาณ10นาทีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันไม่ไกลนะนั่งชิลๆตากลมดูบรรยากาศอะไรแป๊บเดียวก็ถึงละ แล้วพอมาถึงฝั่งเขาก็จะแจกรองเท้าเราคืนนะคะนี่เรือที่เราไปก็ชื่ออ่างทองซีทัวร์จบกันไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับ one day trip ในการเที่ยว2เกาะนั่นก็คือเกาะแตนและเกาะมัดสุมกันค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นอีก2เกาะที่ควรที่จะมาเที่ยวนะถ้าเกิดใครไปเที่ยวที่เกาะสมุยแล้วเพราะว่านั่งเรือไปแค่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วต้องบอกว่าสวยคุ้มค่ากับที่ไปสักครั้งจริงๆค่ะเพราะว่าบรรยากาศเอยน้องหมูเอยตัวเกาะเองที่ชิลมากๆเหมาะแก่การไปเที่ยวเล่นสักครั้งดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยในส่วนของการเดินทางไปเที่ยวกันที่เกาะสมุยถ้าเกิดใครกำลังสงสัยว่าต้องเดินทางไปยังไงแล้วถ้าไปแล้วจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรแบบเนี้ยเราได้ทำคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วนะทุกคนสามารถไปกดตามดูกันได้ก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนหรือว่าแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างก็ไปดูกันได้เลยนะบอกเลยว่าดีเหมือนกันเพราะว่าบอกรายละเอียดแบบจุกๆเลยการเดินทางเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย